สุขภาพทั้งกายและใจและสิทธิทางกฎหมายของ LGBTQIA+ เป็น 2 เรื่องนะครับที่ APCOM เดินหน้าทำงานอย่างหนักต่อเนื่องมาเกือบ 20 ปีแล้ว วันนี้นะครับโจ้จะพาไปดูครับว่า APCOM ทำงานกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง สิ่งที่ APCOM ทำอย่างจริงจังเลยนะครับก็คืองานด้านการรณรงค์และการสนับสนุนหรือว่า advocacy ครับอย่างแรกคือเรื่องของสุขภาพนั่นเองครับ APCOM ทำงานเพื่อพัฒนาสุขภาพและสิทธิของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของเรา ต่อมานะครับก็คือเรื่องของสิทธิมนุษยชนและกฎหมาย เพราะว่าเรื่องของการเลือกปฏิบัติ การตีตรา แล้วก็การกีดกันในสังคม ยังมีอยู่จริงนะครับ และส่งผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพของชุมชนผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งทาง APCOM นะครับก็เลยมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงกฎหมายและสิทธิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั่วทั้งภูมิภาค นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีโครงการร่วมกับพันธมิตรในหลากหลายประเทศเพื่อสนับสนุนสิทธิของ LGBT โดยเฉพาะในช่วงของ Pride Month นะครับเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชนให้มากขึ้นด้วย อยากชวนทุกคนมาร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคมของเราไปกับ APCOM ด้วยกันนะครับ กดติดตามโซเชียลมีเดียของเราไว้ และวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้มาเจอกันนะครับที่งานใหญ่ของเรากับ Hero Award 2025 ครับ